ไกด์ปั้น shenhe ใน หนึ่ง นาที shenhe ตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำแข็ง ใช้หอกเป็นอาวุธ สาย support buff เพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ลดต้านทานธาตุน้ำแข็ง status ที่สำคัญ พลังโจมตี ทำมากสุดเท่าที่จะทำได้ ค่าฟื้นฟูพลังงาน แนะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ลำดับการอัพ skill ให้อัพ skill ธาตุเป็นหลัก จากนั้นก็อัพท่าไม้ตาย เซต Artifact ผมแนะนำดีที่สุดนะครับ สี่ No Base แต่ถ้าในทีมมีคนใส่ไปแล้วก็ใส่ สอง พลังโจมตีได้ ออปชั่นสำหรับ Artifact นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือว่าฟื้นฟูพลังงาน ถ้วยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หมวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ออปลอง ฟื้นฟูพลังงาน พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตี อาวุธนะครับ อาวุธที่ได้ค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือว่าค่าฟื้นฟูพลังงานใส่ได้หมดเลย ตัวอย่างในการจัดทีมสามารถเข้าไปดูไกด์แบบเต็มๆในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ